ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวการสั่งซื้อ NOTEBOOK ผ่าน หน้าเว็บนะครับ ของ JIB นะครับ นี่ผมก็ซื้อยี่ห้อ Dell นะครับ รุ่น INSPIRON 3511 นะครับ มาดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับ กล่องที่ส่งมาให้ก็ โอเคเลยนะครับ มี2ชั้น มี พลาสติกกันฝนด้วยนะครับ ตอนที่ซื้อมาก็มีฝน บินบางๆครับ ข้างในกล่องนะครับก็จะมี
นี่ต้องเป็น
NOTEBOOK นะครับ
เต้นเต้นเต
ที่ห่อมาอย่างดีนะครับ
้น โหดไหม
ก็พวกสายชาร์จนะครับ ก็ใบรับประกันต่างๆนะครับ ตัว NOTEBOOK เองก็ มี ความบางนะครับ แล้วก็ น้ำหนักก็เบานะครับ เบามากเลยนะครับ วัสดุที่ใช้ก็ สัมผัสดีครับ นุ่มลื่นดีนะครับ ด้านข้างก็จะมี HDMI กับ USB มาให้นะครับ
จะเอา
ด้านขวาก็จะมี USB เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ช่องเสียบการ์ดนะครับ
Instruction
สายอะแดปเตอร์นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ 3M กว่าๆนะครับ
เอาแม่เอากาวโฟมกาว ติดกันเลย
ตอนนี้เป็นตอนที่กำลัง ลองเสียบสายชาร์จนะครับ ไฟก็จะติดด้านข้างนะครับ
เพราะว่านั่นมันไฮโวลต์
ใช่ไฮโวลต์น่ะมันเกิดเมาส์แต่ว่าขา
สิ่งที่แถมมาให้นะครับ ก็เป็นน้ำยาทำความสะอาดนะครับ ก็จะมีผ้าเช็ดนะครับ มีแผ่นรองเมาส์นะครับ สีดำ แล้วก็มีเมาส์มาให้นะครับ พร้อมถ่านนะครับ ก็คือซื้อครั้งนี้ก็คือพร้อมใช้งานนะครับ ตัวคอมพิวเตอร์ก็ติดตั้ง Windows มาให้เรียบร้อยนะครับ เป็น Windows 10 แล้วก็ Office นะครับ Microsoft Office ในเครื่องนะครับ พร้อมใช้นะครับ ตัวเมาส์ก็จะเป็นแบบเมาส์ ไวเลสนะครับ แถมกระเป๋าให้ด้วยครับ กระเป๋าอย่างดีนะครับ พร้อมสะพายพร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับ น้ำหนักเบานะครับ ครับผมก็สเปคก็ตามนี้นะครับ ก็ มีโปรโมชั่น ในการ ผ่อนชำระด้วยนะครับ แล้วก็ มีของแถม ตามภาพนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ให้ด้วยนะครับเผื่อ สนใจนะครับ ก็ เข้าไปเยี่ยมชมได้นะครับ ไม่มี ค่าโฆษณานะครับ อันนี้ผมนำมารีวิว แบ่งปันเพื่อนๆเท่านั้นนะครับ แบ่งปันทุกคนนะครับ เผื่อใครสนใจ จะสั่งซื้อออนไลน์แล้วก็พร้อมใช้ได้เลยก็สามารถ ลองซื้อดูได้นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับ ฝากติดตามรับชมกัน ตลอดไปนะครับ ขอบคุณครับ